สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวันวิเคราะห์มวยไทยครับในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับมาให้ทัศนวิจารณ์ในศึกเพชรยินดีประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรแกรมมวยในวันพรุ่งนี้ครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นมวยรุ่นเล็กชกกันในรุ่นเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เป็นโคชินอนาคสินโตเกียวจะมาเจอกับเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์คู่ที่สองชกกันในเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์คู่นี้เป็นเทียนหลวงอึ่งอุบลครับเจอกับดาแบ้เกียรติฉัตรชัยค่อนข้างน่าดูครับคู่นี้ตามมันด้วยคู่ที่สามชกกันในเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ครับศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์เจอกับพยัคฆ์ตะวันสามารถพยัคฆ์อรุณยิมและคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการครับชกกันในรุ่นเวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเจอกับศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงและก่อนที่เราจะไปเริ่มครับก็ต้องขออนุญาตฝากช่องทางฟังมวยหูดูมวยสดรวมไปถึงช่องทางต่อยอดในกีฬาไม่ว่าจะเป็นบอลมวยไก่หรือกีฬาอื่นๆทุกประเภทสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอท เค ที หก เอ็ม หรือสามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทัศนวิจารณ์ในคู่แรกกันครับคู่แรกในวันพรุ่งนี้เป็นศึกซามูไรปะทะไอ้หนูเมืองปทุมครับเจอกันในรุ่นเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เป็นโคชินอนาคสินจากโตเกียวครับมวยสูงยาวเข่าดีจากญี่ปุ่นครับจะมาเจอกับเจ้าเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ไอ้หนูฟอร์มสดครับจอมฝีมือครบเครื่องชนะลวดดูทางมุมแดงครับโคชินอนาคสินจากญี่ปุ่นครับฟิตซ้อมอยู่ที่นอนาคสินที่โตเกียวครับปีนี้อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนครับได้สูงได้ลอยกว่าทางเพชรสีแดง แปด เซนนะฮะชกมวยมาประมาณ ยี่สิบ ไฟต์เป็นมวยประเภทฝีมือบูสู้ดีครับมีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทดีออกอาวุธได้หลากหลายขวางหน้าดีสามฟอร์มหลังยังไม่ค่อยดีครับสำหรับเจ้าโคชิล่าสุดแพ้คะแนนให้กับสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมและแพ้คะแนนให้กับเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงครับก่อนหน้ามีชนะน็อกยกสองลั่นนครอึ่งอุบลตัวนี้ถือว่าเป็นนักชกญี่ปุ่นหัวใจไทยครับรูปร่างสูงยาวเข่าดีครับชกในรุ่นเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นี่และได้สูงไล่ลอยถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนถือว่าได้เปรียบเรื่องช่วงมหาศาลเลยนะครับมีพื้นฐานมวยไทยค่อนข้างดีครับจากค่ายนอนาคสินมีลูกขวางหน้าเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทดีแต่ช่วงหลังมานี้ฟอร์มค่อนข้างแผ่วการยืนระยะการเจอกับมวยไทยที่เก๋าๆเกมกว่านี้ก็มีอาการให้เห็นครับช่วงหลังมาทางฝั่งมุมน้ำเงินครับเพชรสีแดงปีนี้อายุ สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนจากปทุมธานีชกมวยมาประมาณ ห้าสิบ ไฟท์ครับได้เก๋าเกมกว่าฮะแต่ว่าเรื่องช่วงเรื่องความสูงนี่ยังถือเป็นรองอยู่เยอะเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งแรงแข็งแกร่งแรงปลายดีครับตัวนี้ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมธานีสามฟอร์มหลังทำไว้ได้สุดครับชนะสามไฟต์ติดครับล่าสุดชนะคะแนนปากีสถานเอราวันชนะคะแนนพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์และชนะคะแนนฉัดเงินเล็กปานนิวัฒน์มวยไทยยิมเป็นมวยไทยพันธุ์แท้ครับจากปทุมถึงแม้ว่าจะตัวเตี้ยกว่าเยอะครับแต่กระดูกการผ่านมวยเรียกได้ว่าแข็งโป๊กครับสามารถทดแทนกันได้โดยเฉพาะฟอร์มช่วงหลังนี่กำลังสดกำลังห้าวครับมั่นใจตอนนี้เกินร้อยแน่นอนคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยโคชิได้สูงได้ลอยกว่าเยอะเลยนะครับเรียกได้ว่าห้ามเดินเข้าไปรับอาวุธนะแต่ต้องใช้จังหวะใช้ช่วงให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับโคชิต้องไปรอลุ้นกันว่าโคชิเนี่ยจะใช้ความได้เปรียบของตัวเองได้ดีแค่ไหนส่วนทางเพชรสีแดงนี่ก็มีโจทย์ยากครับต้องเดินฝ่าความสูงลงทุนเดินฝ่าดงแข้งเข้าไปครับออกหมัดออกแข้งต้องอาศัยลูกประสบการณ์กระดูกการผ่านมวยนะครับเอาตัวรอดไปให้ได้และอีกทั้งเจ้าตัวนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งแรงปลายดีนะครับหัวจิตหัวใจบู๊สู้ดีครับคู่นี้ต้นๆก็ต้องลุ้นกันว่าโคชินี่จะเล่นความได้เปรียบของตัวเองได้ดีแค่ไหนครับพอไปปลาย ท้ายๆมองว่าเพชรสีแดงน่าจะเอาอยู่ครับทัศนะคู่นี้ส่วนตัวชอบไปทางเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์โดยฟอร์มการชกที่เหนือกว่ากระดูกการผ่านมวยมาดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกแต่ในพิกัดรุ่นเล็กนี่ผมมองว่าประสบการณ์ผ่านมวยนี่ถือว่าน่าจะทำให้เอาตัวรอดมาได้แน่นอนครับ มาต่อกันในคู่ที่สองครับชกกันในรุ่นเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ศึกดาวรุ่งเพชรยินดีครับมาเจอกับจอมบูเมืองตากเป็นเทียนหลวงเกียรติทอฝันครับจะมาเจอกับดาแบ้เกียรติชัดชัยมาดูทางมุมแดงครับเทียนหลวงปีนี้อายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนครับได้ช่วงสูงลอยกว่าคู่ชกเล็กน้อยนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีมีประสบการณ์ชกมวยมามากกว่าห้าสิบไฟต์นะครับเรียกได้ว่ากระดูกการผ่านมวยมาดีกว่าปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจากทีมงานผู้จัดของเสี่ยโบ๊ทเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับเข่าในเหนียวแน่นหนักแรงทุกลูกครับมีลุ้นนับลุ้นน็อกตลอดตามฟอร์มหลังทำไว้ได้สุดครับล่าสุดชนะคะแนนชลันดาบลันสารคามครับก่อนหน้าชนะน็อกยกสามสมิงเดชวออุลชาและมีชนะน็อกยกสองเสือเพ่นเพชรนาคาเรียกได้ว่าฟอร์มสุดจัดครับช่วงนี้ชนะสามไฟติดมีทั้งลูกคมลูกน็อกกดน็อกคู่ต่อสู้ไปจากสองในสามไฟครับการซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องมาตรฐานการฟิตซ้อมอยู่แล้วครับอีกทั้งยังมีเรื่องของประสบการณ์ผ่านมวยมานี่เรียกได้ว่าแข็งเกินอายุครับมาดูทางฝั่งมุมน้ำเงินครับดาแบ้ปีนี้อายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนครับเรียกได้ว่าเตี้ยกว่าคู่ชกเล็กน้อยครับจากจังหวัดตากครับชกมวยมาประมาณยี่สิบห้าไฟครับเรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งเลยครับเรื่องของกระดูกการผ่านมวยเป็นมวยหมัดประเภทบูดุดันศอกแรงเดินชนบูสู้ดีครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติฉัตรชัยจังหวัดกำแพงเพชรครับสามฟอร์มหลังเรียกได้ว่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาสะดุดแพ้ให้กับทัศน์ววัฒนสุพงศ์ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับแต่ก่อนหน้าชนะคะแนนมัจจุราชปอพงสว่างมาสองไฟต์ติดเรียกได้ว่าที่สะดุดแพ้ในไฟต์ล่าสุดนี้เป็นการชกในรุ่นเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปอนด์ครับวันนี้ต้องลดน้ำหนักลงมาต่อยในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ไฟต์ล่าสุดสะดุดแพ้ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปอนด์ครับวันนี้ต้องลดน้ำหนักลงมาต่อยในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ตรงนี้ดูแล้วน่าจะมีผลต่อเรื่องของแรงปะทะความหนักความชัดเจนในการออกอาวุธครับยิ่งทรงมวยเป็นมวยสไตล์บู๊เดินชนอยู่แล้วยิ่งใช้แรงเยอะดูแล้วถ้าลดเยอะอาจมียุบมีแผ่วครับในปลายๆคู่นี้ถ้าเทียบกันแล้วเทียนหลวงนี่ดูดีกว่าทุกประตูครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างช่วงชกกระดูกการผ่านมวยดาเสือตัวเงินนี่จากค่ายเพชรยินดีเรียกได้ว่าเทียนหลวงนี่เป็นมวยชกฉลาดมีลูกถีบทำลายจังหวะครับออกอาวุธได้หนักแรงทั้งแข้งและเข่าน่าจะดักเตะดักแทงบุกกินวงนอกวงในได้สบายครับส่วนดาแบรูปร่างเป็นรองครับต้องลงทุนเดินแลกหมัดอย่างเดียวต้องพยายามเข้าวงในครับเพื่อใช้ศอกใช้หมัดฮุกแต่ดูทรงแล้วนี่เหมือนวางมวยมาแก้ครับเพราะว่าทางฝั่งตรงข้ามนี่เป็นพวกประเภทฝีมือจัดจ้านดูแล้วมีโอกาสโดนดักถีบดักเตะไม่ได้เข้าถึงตัวง่ายแน่นอนครับทัศนะคู่นี้ส่วนตัวชอบไปทางเทียนหลวงเกียรติทอฝันครับดูดีกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการชกกำลังสดกำลังห้าวได้สภาพร่างกายมาตรฐานการฟิตซ้อมหน้าเสือตัวเงินดีกว่าเยอะดาแบนี่ฟอร์มสะดุดครับแล้วก็ต้องลดเวทลงมาต่อยในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับเทียนหลวงนี่ดูแล้วน่าจะดักกินแต้มทั้งวงนอกวงในได้สบายแบบขาดลอยครับ มาต่อกันในคู่ที่สามครับคู่นี้ชกกันในรุ่นเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เรียกได้ว่าศึกหนังม้วนเดิมครับเป็นการรีแมตช์แบบทันควันศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับมาเจอกับพยัคฆ์ตะวันสามารถพยัคฆ์อรุณยิมมาดูทางมุมแดงครับศรีมาลัยปีนี้อายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนครับจากมหาสารคามชกมวยมาแล้วกว่าร้อยไฟท์ครับเรียกได้ว่าความเก๋าและประสบการณ์เนี่ยพอๆกันเลยครับเป็นมวยเข่าครับเดินตื้อดีเกาะในเหนียวแน่นบู๊ดุดันครับสามฟอร์มหลังเพิ่งแก้ฟอร์มแพ้ติดๆครับล่าสุดเบียดเอาชนะคะแนนพยัคฆ์ตะวันคู่ชกในวันนี้มาได้ครับก่อนหน้าแพ้น็อกยกสองให้กับบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครและแพ้คะแนนให้กับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีเรียกได้ว่าเป็นมวยเข่าจอมตื้อธรรมชาติครับเชิงมวยนี่ค่อนข้างเป็นรองแต่ลูกหัวจิตหัวใจความขยันเรียกเรียกได้ว่าเหนือกว่าครับไฟที่แล้วในพิสูจน์ให้เห็นแล้วโดยความแข็งแกร่งวงในครับบททำลายจังหวะฝีมือของพยัคฆ์ตะวันไปได้มาดูทางฝั่งมุมน้ำเงินครับพยัคฆ์ตะวันปีนี้อายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนครับสูงเท่ากันจากสุรินทร์ชกมวยมาแล้วกว่าร้อยไฟครับประสบการณ์ผ่านมวยไม่แพ้กันเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีครับตั้มรับจับทางเก่งฉลาดแต่ลูกแข็งแรงปลายยังถือว่าเป็นรองปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับสามฟอร์มหลังก็ทำมาดีก่อนที่ฟอร์มจะมาสะดุดครับแพ้คะแนนให้กับศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์แล้วก็ก่อนหน้ามีชนะน็อกยกสี่เจ้าล้านก้าเกียรติชัยยุทธและมีชนะคะแนนซุปเปอร์แมนสิทธิ์ดรชันชัยพยัคฆ์ตะวันนี่เรียกได้ว่าเป็นมวยซ้ายฝีมือดีจากค่ายครูสามารถครับมีลูกเตะซ้ายดักซ้ายดักแทงแรงสวยๆครับฟอร์มก่อนหน้าเรียกได้ว่าสดมากชนะจากสองในสามไฟต์ได้หนักได้แรงแต่ไฟต์ล่าสุดมาแพ้ลูกตื้อครับแก้ทางมวยเดินติดตัวไม่ตกคู่นี้ก็เพิ่งเจอกันมาสดๆร้อนๆเมื่อยี่สิบเก้าวันที่ผ่านมาครับก็เจอกันในรุ่นหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์วันนั้นศรีมาลัยก็เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนไปได้ครับซึ่งชัยชนะในวันนั้นก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับศรีมาลัยครับเพราะว่าต้องหยุดสถิติแพ้ลวดมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ศรีมาลัยต้องรีบเดินเข้าในให้เร็วนะครับต้องไม่แลกวงนอกให้เสียเปรียบจังหวะฝีมือต้องรีบเดินฝ่าวงแข้งเกาะเข้าในให้เร็วนะครับยิ่งพยัคฆ์ตะวันถอยเยอะนี่ศรีมาลัยยิ่งเข้าทางนะฮะส่วนทางพยัคฆ์ตะวันนี่มีการบ้านครับต้องหยุดการเดินของคู่ชกให้ได้ถ้าถอยรับอย่างเดียวเหมือนในไฟต์ก่อนนี่ก็เสร็จอีกรอบแน่นอนครับคู่นี้ต้นๆมองว่าทางพยัคฆ์ตะวันนี่น่าจะออกตัวไปก่อนครับดูแล้วได้วงนอกเหลี่ยมเชิงน่าจะดักเก็บแต้มนำไปก่อนไปปลายท้ายๆศรีมาลัยน่าจะไล่เบียดไล่บี้เอาชนะคะแนนได้ในช่วงปลายๆครับทัศนะคู่นี้ส่วนตัวชอบไปทางศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับชอบในศรีมาลัยครับเป็นมวยปอดใหญ่แรงปลายดียิ่งชกยิ่งเดินครับส่วนพยัคฆ์ตะวันนี่มีแผ่วปลายๆให้เห็นครับถ้าโดนบทหนักๆมาต่อกันในคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการของเราคู่นี้นี่จะย้ำแค้นหรือจะล้างตาครับเจอกันในรุ่นเวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบต่อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์มีการต่อหนึ่งปอนด์นะครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับจะมาเจอกับศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงมาดูทางมุมแดงครับเพชรนิรันดร์ปีนี้อายุสามสิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนจากมหาสารคามชกมวยมาแล้วมากกว่าร้อยไฟท์ครับเป็นประเภทมวยเข่าสาดแข้งแรงล็อกลัดตีในเหนียวแน่นปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ดาบรันสารคามจังหวัดมหาสารคามครับสามฟอร์มหลังก็ทำไว้ได้ดีครับล่าสุดเพิ่งชนะคู่ชกมาครับชนะคะแนนศิลธรรมมราชภัฏจอมบึงก่อนหน้าชนะคะแนนเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์และก่อนหน้าแพ้น็อกยกสองให้กับฮวนกอดอนพีเคสัญชัยมวยไทยยิมเพชรนิรันดร์ที่ปีนี้อายุส สามสิบเอ็ด ปีนะครับก็อยู่ในช่วงปลายอาชีพชกมวยแล้วครับแต่ว่าร่างกายยังฟิตดีอยู่นะฮะกระดูกการผ่านมวยดีเหลี่ยมวงในดีเพชรนิรันดร์นี่ถือว่าเป็นมวยที่ชกด้วยยากนะครับเพราะว่ามีลูกล็อกรัดในได้เหนียวแน่นเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทแพ้วพราวแต่ชนะล่าสุดที่ชนะเหนือศิลธรรมมาได้นี่ทำให้รู้ทางมวยเข่าด้วยกันเป็นอย่างดีนะครับมาดูทางมุมน้ำเงินครับศิลธรรมปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ช่วงได้สูงได้ลอยดีกว่านะครับจากจังหวัดพัทลุงครับชกมวยมาประมาณ หกสิบ ไฟเรียกได้ว่ากระดูกการผ่านมวยยังถือว่าเป็นรองอยู่ครับเป็นมวยเข่ามวยซ้ายนะครับออกแข้งแรงโยนแทงดีปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับสามฟอร์มหลังก็ถือว่าทำได้ดีมาไม่แพ้กันครับแต่มาสะดุดแพ้ให้กับผู้ชกก่อนหน้าชนะคะแนนเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับแล้วก็มีชนะน็อกยกสองทรงเดชเพชรนาคาในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์และทำเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งจากพัทลุงครับมีดีเรื่องความสูงยาวออกแข้งซ้ายดีครั้งที่แล้วแพ้ว่าเข้าวงในแล้วโดนทางเหลี่ยมรุ่นพี่นี่ทำลายจังหวะครั้งนี้นี่ต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับน่าจะมีความมั่นใจในการเดินบทมากขึ้นแถมเจ้าตัวนี้ยังออกอาวุธได้หลากหลายกว่าแต่ต้องแก้โจทย์เรื่องการป้องกันเหลี่ยมมวยให้ได้ครับคู่นี้เพิ่งเจอกันมาเมื่อหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันที่ผ่านมาครับทางเพชรนิรันดร์นี่ก็ใช้ความเก๋าบทเข้าในได้เหนียวเบียดเอาชนะคะแนนไปได้ในวันพรุ่งนี้ต้องมาเจอกันใหม่ครับโดยมีการต่อน้ำหนักให้ศิลธรรมหนึ่งปอนด์เพื่อให้ศิลธรรมเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของแรงปะทะมากกว่าเดิมฮะคู่นี้ดูแล้วเพชรนิรันดร์นี่น่าจะมาทรงเดิมครับดักกินดักสาดแข้งแล้วก็ขยับเข้าวงในใช้เหลี่ยมจับตัวศิลธรรมให้อยู่หมัดเพื่อไม่ให้ศิลธรรมเนี่ยแทงเข่าได้ถนัดส่วนศิลธรรมนี่ก็ต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับดักวางแข้งแล้วค่อยโยนเข่าต้องไม่ปล่อยให้รุ่นพี่ล็อกได้ถนัดนะครับครั้งนี้นี่ได้ต่อปอนด์มาอีกหนึ่งปอนด์นะครับดูแล้วบทหนักๆไปปลายท้ายๆอาจมีสิทธิ์ได้เอาคืนครับคู่นี้ต้นๆนี่มองว่าไปทางเพชรนิรันดร์ก่อนนะครับไปปลายท้ายๆนี่ดูแล้วศิลธรรมน่าจะไล่บทไล่เบียดเอาคืนได้ครับทัศนะคู่นี้ส่วนตัวชอบไปทางศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับน่าจะล้างตาได้ในวันพรุ่งนี้ครับถึงแม้ว่าไฟที่แล้วจะแพ้มาแต่ครั้งนี้ได้ต่อน้ำหนักมาหนึ่งปอนด์ได้ความสดได้ช่วงของร่างกายนะครับและที่สำคัญคือเป็นไฟแก้เกมครับในรอบนี้น่าจะทำการบ้านมาดีเชื่อว่าศิลธรรมน่าจะใช้ความสูงยาวบทเบียดเอาชนะคะแนนความเก๋าไปได้ในช่วงปลายยกมาสรุปทั้งสี่คู่ครับคู่แรกเจอกันในรุ่นเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่นี้ชอบไปทางเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ครับเป็นไอ้หนูฟอร์มสดชนะสามไฟติดกระดูกการผ่านมวยแข็งโป๊กกว่าเยอะครับน่าจะใช้ความแข็งเดินบทเอาชนะมวยญี่ปุ่นแบบม้วนเดียวจบครับคู่ที่สองเจอกันในเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับคู่นี้ชอบไปทางเทียนหลวงเกียรติทอฝันครับทีเด็ดจากทีมงานผู้จัดครับฟอร์มดูจัดชนะน็อกมาจากสองในสามไฟได้หนักได้แรงทุกลูกแถมได้เปรียบรูปร่างสูงลอยกว่าครับน่าจะดักเตะดักแทงจนคู่ชกเนี่ยเข้าไม่ติดตัวแน่นอนครับคู่ที่สามชกกันในรุ่นพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับคู่นี้ชอบไปทางศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์เป็นมวย rematch ครับเรียกได้ว่าคู่นี้ทางมวยข่มกันชัดเจนครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่แรงปลายดีครับยิ่งชกยิ่งเดินไฟนี้น่าจะใช้ลูกตื้อย้ำแค้นพยัคฆ์ตะวันไปได้อีกภาคหนึ่งครับคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการชกกันในรุ่นพิกัดหนึ่งร้ ร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ครับคู่นี้ชอบไปทางศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับดูแล้วได้น้ำหนักต่อเพิ่มมาอีกหนึ่งปอนด์แถมร่างกายได้สดกว่ารุ่นพี่กว่าเยอะครับครั้งนี้น่าจะเตรียมตัวมาล้างตาโดยเฉพาะนะฮะได้จะใช้ช่วงความสูงยาวเข่าแหลมบดเอาชนะความเก๋าไปได้ในช่วงปลายปลายยกครับและทั้งหมดนี้เป็นเพียงทัศนะความเห็นชอบส่วนตัวเท่านั้นครับมวยไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทางที่ดีลองสองฝั่งลองกินสองข้างดีที่สุดครับและสำหรับใครที่ยังไม่มีช่องทางฟังมวยหูดูมวยสดหรือช่องทางต่อยอดในกีฬาทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นบอลมวยไก่หรือกีฬาประเภทอื่นสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอท เค ที หก เอ็ม หรือท่านใดสะดวกก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ